อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็มาสรุปกันใหม่นะครับ Affiliate นะครับ หน้า Affiliate เอาไว้ดูค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็หน้า Google Trends นะครับ เอาไว้ดูว่าช่วงนี้คนเขานิยมอะไรกันนะครับ แล้วก็จังหวัดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาเจอกับผมนะครับ Channel ก้อนเมฆเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเป็น Q and A นะครับ Lazada EP ที่ สาม นะครับ โดยหัวข้อนะครับจะเกี่ยวกับเรื่อง Facebook Marketplace นะครับ ก่อนอื่นก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับ บางคนอาจจะเป็นคนที่ติดตามมาจากคลิปที่ หนึ่ง หรือคลิปที่ สอง นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่หน้าขายของของ Facebook Marketplace กันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำย้อนความนิดนึงครับ มาดูที่วิธีการดูสินค้าที่ค่าคอมมิชชั่นสูงก่อนก่อนนะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้านี้นะครับ ถ้าใช้ทางคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ แค่คุณล็อกอินมามันก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ใช้ทางโทรศัพท์มือถือหรือ iPad นะครับ ให้กดไปที่การตั้งค่านะครับของ Google Chrome หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์คุณนะครับ ให้เขียนตรงตั้งค่าว่าที่มันเขียนว่าการแสดงผลทางเว็บเบราว์เซอร์ครับ ให้กดคลิกถูกตรงนั้นนะครับ แล้วจากนั้นก็ refresh หนึ่งทีนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ จะได้หน้าแบบนี้ครับ พอหลังจากเข้าหน้าตรงนี้มานะครับ ให้กดที่ Bonus Product Link นะครับ Bonus Product Link คืออะไรครับ ก็คือวิธีการดูค่าคอมมิชชั่นของสินค้าที่เราจะขายครับ ก็อย่างเช่นผมอยากขายสินค้าที่ค่า commission rate มัน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็มากรอก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นกดคำว่า Search ไปนะครับ มันก็จะขึ้นสินค้าหลายตัวที่ค่า Commission Rate จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ Bonus Commission Rate นะครับ ก็จะมี base โบนัสมันได้ แล้วเราก็จะได้ bonus Commission Rate มันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็บางตัวก็อาจจะได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บางตัวก็มี ห้าสิบ อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่อันนี้คือขั้นต่ำเราก็ตีไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็วนกลับมาเรื่อง Facebook Marketplace กันต่อนะครับ เรามีวิธีดูแล้วว่าสินค้าตัวไหนได้ค่าคอมเยอะใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าช่วงนี้คนเขานิยมซื้ออะไรกันครับ ก็ขอแนะนำเว็บไซต์หนึ่งครับ เป็นของ Google นะครับ Google ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเครื่องมือตัวนี้จะชื่อว่า Google Trends นะครับ เขาจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้สำรวจว่าคน คนเราเนี่ย อย่างในประเทศไทยเนี่ย ช่วงนี้คนไทยเขานิยมค้นหานิยมดูอะไรกันนะครับ ก็ลิงก์จะทิ้งไว้หน้าเอ่อ YouTube นะครับ เผื่อคนที่เกียจไปหา ก็อย่างผมจะขายเสื้อผ้านะครับ ผมลองพิมพ์คำว่าเสื้อผ้าดู เสื้อผ้านะครับ แล้วก็กดค้นหาไปเลยครับ Google เขาก็จะอันนี้ก็คือจะเป็นเทรนนะครับ ช่วงนี้ว่าคนค้นหามากคนค้นหาน้อยนะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยครับดูครับ ช่วงนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับของคำว่าเสื้อผ้านะครับ อย่างอันนี้เขาก็จะมีบริจาคเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าสีมงคล สีเสื้อผ้าประจำปี อันนี้ก็สามารถดูเพิ่มได้นะครับ กดไปบันว่าถอดเสื้อผ้าถ่ายเสื้อผ้า วิธีกำจัดตู้เสื้อผ้าบานเลื่อนกระจก ตู้เสื้อผ้าบานเลื่อนกระจก อันนี้อาจจะกว้างเกินไปนะฮะ เดี๋ยวพยายามหาสินค้าที่มัน อ่ะ อย่างตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะน้อยนะครับ แต่ว่า เออด้วยความมันเป็นเสื้อผ้าเนาะ ผมทำคลิปมาก็อยากให้ที่แบบดูกันง่ายๆหน่อย กดไปที่เสื้อผ้ามินิมอลนะครับ อ่า เสื้อผ้ามินิมอล ถ้าตามหลักแล้วก็ไม่ค่อยนิยมไม่ขายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเคยขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นไปเหมือนหุ้นนะครับ ตอนนี้เคเทรนมันขาลงเหมือนเขาไม่ค่อยนิยมกันแล้ว อย่างพอคุณรู้ว่าสมมติคุณ อยากขายเสื้อผ้ามินิมอลใช่ไหมฮะ คุณก็ กดมาที่ไอ้หน้าโบนัส product link ของเราอะฮะ คุณก็พิมพ์ไปเลยครับ เสื้อผ้ามินิมอลนะครับ แล้วคุณก็กดค้นหานะครับ อ่า ไม่มีด้วย Search no result นะครับ แปลว่าเสื้อผ้ามินิมอล อาจจะไอ้นี่ไปนิดนึงนะครับ เราก็กดย้อนกลับมา เสื้อผ้ามินิมอล อืม เสื้อผ้ามินิมอลไม่มี เราอาจจะต้องไปไอ้เจ้าตัวนั้นกันแล้วล่ะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ เราลองมาเป็นหมวดหมู่ตู้เสื้อผ้าก็ได้ครับ สมมุติเราจะขายตู้เสื้อผ้า อ่า ลองดูตู้เสื้อผ้ามีไหม น่าจะมีอยู่แล้วสิ ตู้เสื้อผ้า commission rate สัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตู้เสื้อผ้า เอ๊ะ ทำไมไม่มีตู้เสื้อผ้าเลย อืม อ่า อย่างเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ เนี่ย สามร้อยเก้าสิบเก้า ตู้เสื้อผ้า อันนี้สมมุตินะครับ ตู้เสื้อผ้าคุณกดมาตรงนี้ แล้วคุณกด get link ครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ครับ มันจะได้ลิงก์อย่างนี้มานะครับ ให้คุณ copy มาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้เหมือนเดิมครับ แล้วคุณกดตรงนี้ครับ มันจะแปลสภาพลิงก์ไปเป็นอีกลิงก์หนึ่งนะครับ แล้วก็คุณก็ไปเอาลิงก์ short link ของคุณมานะครับ ผมขอเข้า Bitly แป๊บนึง คุณเอาลิงก์ short link คุณมาปกติเลย แล้วคุณก็ มาตรงนี้นะฮะก๊อปลิงก์ที่ผมสอนไปให้คุณมาตรงนี้ แล้วคุณก็กด short ปกติ คุณลองเอาลิงก์ไปกดค้นหาดูก็ได้ครับ มันก็จะขึ้นไอตัวสินค้าที่เราจะขายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ มาไอ้หน้าขายเราเลยฮะ คุณก็พิมพ์ไปเลยมันเป็นตู้เสื้อผ้าสองบล็อกนะครับ ตู้เสื้อผ้าสองบล็อก แถมผ้าคลุมอ่ะคุณก็ลองเมคไปนะฮะอย่างตัวนี้เขาเขียนว่าพร้อมผ้าคลุมคุณก็ กดเมคไปเลยแถมผ้าคลุม ราคาพิเศษ ลด แรง ราคาพิเศษ นะครับอย่างตัวนี้ค่าส่งมันเจ็ดสิบเก้าบาทก็ค่อนข้างแพงนะฮะแต่ถ้าตัวไหนที่มันเป็นค่าส่งฟรีอะไรอย่างนี้หรือมันใช้โค้ดส่วนลด เอ่อส่งฟรีได้แล้วมันเหลือศูนย์บาทคุณก็ลองเมคเมคไปก็ได้นะครับว่าแบบส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางอย่างตัวนี้มันไม่ได้ส่งฟรีนะครับแล้วก็เขียนมีเก็บเงินปลายทางไปนะครับ คุณก็ลองเมคไปครับเนี่ยเอ่อ สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ พยายามใช้อีโมจิให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ราคาพิเศษราคาเซลล์อะไรงี้ก็ได้ครับให้มันดูแบบ เนี่ยราคาเซลล์มีเก็บเงินปลายทางนะฮะคุณก็พยายามใส่อีโมจิให้มันดูน่าดึงดูดสักหน่อยนะครับตู้เสื้อผ้าสองบล็อกแถมผ้าคลุม อ่าแต่ว่าถูกมีผ้าคลุมแถมฮะมีผ้าคลุมแถมน่าจะดูดีกว่า ลดแรงราคาเซลล์มีเก็บเงินปลายทาง อย่างตัวนี้มันสามเก้าเก้าใช่ไหมครับ ก็ อาจจะแนะนำว่า เอ่อไอช่องราคาตรงนี้ครับให้คุณบวกค่าส่งไปเลยก็ได้อย่างตัวนี้มันเจ็ดเก้าผมก็ตีไปสี่ร้อยแปดสิบนะครับคุณก็เขียนไปเลยตู้เสื้อผ้าสองบล็อกมีผ้าคลุมแถมลดแรงอันนี้คุณก๊อปไปเลยก็ได้นะครับเนี่ย จากปกติราคา เอ่อห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท เหลือแค่เพียง สี่ร้อยแปดสิบบาท รวมส่ง มีเก็บเงินปลายทางอ๋อมีแล้วนะครับ เอ่อสี่บาทรวมส่ง ซื้อตอนนี้ก่อนของหมด คุณก็ใช้พยายาม เอ่อใช้คำนิดนึงอะครับเนี่ยยังใช้ตัวอีโมจิเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับสนใจรีบทักแชทเลย อ่า อ่าผมก็เอาไฟมา แต่ว่าอันนี้ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างไอ้ตู้เสื้อผ้าครับคนเราเขาก็ไม่มา อย่างถ้าคุณก๊อป ถ้าแบบบางคนเขาก็จะก๊อปไอ้พวกนี้ใส่ไปด้วยใช่ไหมฮะแต่ผมว่าคนเราจะมาซื้อตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาไม่มาอ่านหรอกครับว่าตู้เสื้อผ้ามันจะเก็บได้กี่โลตู้เสื้อผ้ามันจะอะไรยังไงอย่าง คือคนเราเวลาอ่านเขาก็ อ่านแค่แบบสั้นๆนะครับ อ่านให้จบจับใจความได้เขาไม่มาอ่านบอกสเปคของตู้เสื้อผ้ามันเท่านั้นเท่านี้คุณพยายามอ่านแล้วเข้าใจง่ายอ่านแล้วสนใจอะครับเนี่ยจากตัวนี้มันรวมจากปกติราคา อันนี้คุณราคาเขาบอกในเว็บเขาบอกห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทใช่ไหมครับ ก็คุณอาจจะบวกค่าส่งมันไปด้วยเลยก็ได้นะครับ ให้แบบมันดูเยอะๆให้มันบวกไปหกร้อยกว่าบาท แต่พอมันลดมารวมค่าส่งแล้วเหลือแค่สี่ร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ จะเป็นเว็บชื่อว่า Keywordtool นะครับ ก็เขาจะเป็นเว็บที่เกี่ยวกับเอ่อคำที่นิยมกันนะครับ จะคล้ายๆกับ Google Trends ไอตัวนี้นะฮะ อ่า แต่ตัวสองตัวนี้มันจะต้องใช้คู่กันนะครับ จำมันไว้ดีๆ อย่างผมเอาตู้เสื้อผ้าใช่ไหมฮะ ผมก็จะพิมพ์คำว่าตู้เสื้อผ้า แล้วก็กดที่ไทยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ เขาก็จะมีเอ่อ keyword ที่คนไทยนะครับ นิยมค้นหานะครับ คล้ายๆกันนะฮะ คุณก็ดูตู้เสื้อผ้าราคาถูก ตู้เสื้อผ้าอีเกีย ตู้เสื้อผ้าพลาสติก ตู้เสื้อผ้ากระจก คือถ้าเป็นไปได้อะครับ พยายามเอาคำพวกเนี้ยครับ ยิ่งตัวบนๆเลยยิ่งดีครับ เนี่ยอย่าง Index เนี่ย คุณอาจจะเอาตู้เสื้อผ้าหาหาใหม่ก็ได้นะ เอาตู้เสื้อผ้า Index อะเอาไปขาย แล้วคุณก็พยายามใช้พวกเนี้ยครับ ตู้เสื้อผ้า Index ตู้เสื้อผ้า Home Pro ใช้คำทั้งหลายอะครับ ที่คนเขานิยมค้นหากันนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ เอามาใส่ตรงนี้เยอะๆครับ เพราะว่ามันเป็นคำฮิตนะครับ ที่คนเขานิยมใช้กัน เวลาเขาพิมพ์คำพวกนั้นนะครับ มันก็จะได้ขึ้นของคุณ แล้วก็เรากลับมาที่ Google Trends นะครับ อย่างไอ้ตู้เสื้อผ้าบานเลื่อนกระจกเนี่ย อันเนี้ยเขาก็อย่างไอ้ Google Trends มันก็จะบอกว่าปกติของอ่ะมันจะมีเอ่อเทรนอย่างประเทศไทยมันมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดใช่ไหมฮะ แล้วก็มันก็จะมีบอกว่าจังหวัดไหนนิยมค้นหาตู้เสื้อผ้ามากที่สุด แต่ว่าไอ้ตู้เสื้อผ้าบานเลื่อนกระจกเนี่ยมันขึ้นมาแค่กรุงเทพอะครับ แล้วก็กดใส่กรุงเทพไปเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมย้อนให้ดูก่อน เรามาเสื้อผ้าใช่ไหม เนี่ยอย่างตัวเนี้ยครับ ตอนเราพิมพ์คำว่าเสื้อผ้าครั้งแรกมันก็จะบอกว่าไอ้ช่วงเนี้ยเนี่ยครับพะเยา พะเยาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่กรุงเทพมหานคร อย่างถ้าคุณขายเสื้อผ้าเนี่ย คุณอาจจะ เออกดไปดูก็ได้ว่าพะเยาไอ้พะเยาเนี่ยเขาหาเสื้อผ้าอะไรกันนะครับ แล้วคุณก็เอาตรงเนี้ย ตำแหน่งที่ตั้งอะไปวางไว้ที่จังหวัดพะเยานะฮะ เพราะว่าจาก Google Trends เนี่ยพะเยาเขาเป็นจังหวัดแรกนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างไอ้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเรากดไปมันมีแต่กรุงเทพมหานคร เราก็ใส่กรุงเทพมหานครไปก็ได้ แล้วก็ถัดมานะครับ แบรนด์อันนี้น่าจะเป็น no brand นะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แท็กสินค้านะครับ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ พยายามใส่ไปเยอะที่สุดนะครับ คุณก็ใส่ไปเลยก็ได้ครับเนี่ยตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าสองบล็อก อะไรก็ตามแต่ครับ ตู้เสื้อผ้าสองบล็อก เนี่ยครับ พยายามเอาพวกนี้ครับมาใส่ ตู้เสื้อผ้าบานเลื่อน ตู้เสื้อผ้าราคาถูก ตู้เสื้อผ้าพลาสติก ตู้เสื้อผ้ากระจก ถ้ามันเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าถ้าเขา search มาแล้วมันไม่เกี่ยว มันไม่ตรง เขาก็คงไม่ซื้อ แต่พยายามเอาคำพวกนี้ครับ จากเว็บเนี้ยครับ เอามาใส่ให้เยอะนะครับ ทั้ง ชื่อ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็แท็กสินค้านะครับ พยายามเอาคำฮิตๆคำดังๆนะครับ มาใส่ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าเราใส่ตรงนี้ก็ครบแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเหลือรูปภาพ อันนี้ขอแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำในคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าทำในโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตอะไรก็ตามนะฮะ ก็เซฟรูปแคปหน้าจอเอาแล้วก็ไปตัดเอานะครับ แต่ว่าสำหรับคอมพิวเตอร์มันจะทำลำบากกว่านะครับ ก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งมาแนะนำนะครับ ให้คลิกขวานะครับที่รูปนะครับ แล้วกดตรวจสอบ แล้วมาตรงนี้ครับ ซอส จากนั้นนะครับมากดตรงนี้ครับ กดที่ อันนี้ทำได้ทุกร้านนะครับ ก็มันก็จะขึ้นเนี่ยครับ เป็นรูปสินค้านะครับที่เอ่อคนขายครับ เขาเซฟเขาบันทึกไว้นะครับ เอาไว้มาแปะขายครับเนี่ย เราก็สามารถอย่างตัวนี้คุณจะเอารูปนี้ใช่ไหม คุณจะเอารูปนี้ไปลง คุณก็กด Open Image เนี่ย แล้วคุณก็เซฟ บันทึกรูปภาพปกติ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ ปกติเลย พอคุณอ่า ผมไอ้นี่ไปแล้วกันอ่าผมเอารูป Lazada ใส่ไป แล้วก็ คุณกดถัดไปครับ พอคุณกดถัดไปเนี่ย บางทีกลุ่มมันก็ มันก็จะอย่างถ้าคุณอยู่กลุ่มที่เขาซื้อขายอะครับ คุณก็ แชร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าบางกลุ่มเขาก็ไม่นิยมให้คนแบบแชร์ไปมั่วๆนะครับ ก็แนะนำว่าลงใน Marketplace อย่างเดียวดีกว่าครับ เพราะไอ้พวกกลุ่มนั้นเวลาคุณแชร์ไปมั่วๆอะไรอย่างนี้ คุณก็มีสิทธิ์จะโดนเตะออกจากกลุ่มได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ลงแค่ Marketplace ไปก็พอ แต่ว่าลงให้มันถูกที่อะครับ แบบลงสินค้าให้มันดูน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวคนเขาก็ทักมาเองนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็มาสรุปกันใหม่นะครับ Affiliate นะครับ หน้า Affiliate เอาไว้ดูค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็หน้า Google Trends นะครับ เอาไว้ดูว่าช่วงนี้คนเขานิยมอะไรกันนะครับ แล้วก็จังหวัดนะครับ จังหวัดว่าเอ่อ ขั้นตอนเนี้ยครับ เอาไว้ดูจังหวัด ว่าเราจะเอาไปวางขายที่ไหนดีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอยู่จังหวัดนั้นนะครับ เราแค่คิดว่าเนี่ยพะเยาอะครับ มันเป็นที่หนึ่งเราก็เอาพะเยาไปใส่ แล้วก็คำฮิตนะครับ Keywordtool นะครับ เอาพยายามเอาคำฮิตที่คนเขาค้นหากันมากที่สุดนะครับ เอาไปใส่ชื่อรายละเอียดสินค้า แล้วก็แท็กสินค้าครับ ก็วันนี้ก็น่าจะจบลงแค่ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กับ Channel ก้อนเมฆนะครับ Lazada Episode ที่ สาม นะครับ Facebook Marketplace นะครับ ยังไงก็ใครอยากได้คลิป ใหม่ๆ เกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรก็ พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ